สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเป็นวันธรรมดาเวลาประมาณสามโมงนิดๆ เรากำลังไปสาธิตเกษตร เวลานี้ปกติเนี่ยเราจะต้องไปรับลูกที่โรงเรียนไง แต่วันนี้ไม่ได้ไปรับลูกค่ะ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าไปทำอะไร เพราะว่าลูกไม่ได้อยู่โรงเรียนตอนนี้ลูกนอนอยู่ที่บ้าน แล้วแม่ป๊าไปโรงเรียนทำไมจะบอก อ่า ลูกนอนอยู่ที่บ้าน เพราะว่าลูกนั้นป่วย ลูกไม่สบายค่ะ ช่วงเนี้ยเนี่ยนะคะ ก็เหมือนมีคนเป็นไข้หวัดใหญ่กันเยอะ เมื่อประมาณเดือนกว่ามั้ง น้องพิมก็เป็นไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ เอ
มันจะมากับฝนใช่ไหม
ใช่ บางคนก็บอกว่ามากับฝน แล้วก็มันมันระบาดแบบ
เพราะว่านัชชาก็ป่วยป่วยกันใช่ไหม
นัชชา ใช่ โรงเรียนนัชชาก็เป็น นัชชาก็ไปโรงเรียนอาทิตย์หยุดอาทิตย์อะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน โรงเรียนน้องพิมก็เหมือนกัน ก็คือตั้งแต่ตอนที่เขาเป็นสายพันธุ์ เอ อันนั้นก็คือทยอยหยุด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 กันแบบ ไม่ใช่เฉพาะชั้นพิมพ์นะ ชั้นอื่นด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เรียนเซนต์สตีเฟนก็เป็นกันนี่ใช่ไหม
ใช่ ชั้นเซเว่นก็เป็นแบบคือป่วยกันทั้งโรงเด็กอะป่วยกันเต็มไปหมดเลย แล้วก็หลังจากนั้นก็หายแล้ว แล้วมาตอนช่วงนี้ระบาดอีกแล้วห้องพิมพ์เป็นสายพันธุ์ B คราวที่แล้ว A ไงคราวนี้ B แล้วก็เขาก็ทยอยป่วยๆกันมานะเพื่อนๆเออเป็นกันจะหมดห้องแล้วคือแบบแต่ว่ามันมันทยอยไงคนที่เป็นแรกๆก็หายแล้วคนที่ยังไม่เป็นก็เป็นขึ้นมาอย่างเงี้ยทยอยทยอยกันแล้วเมื่อประมาณสามวัน
เป็นเกินครึ่งห้องใช่ไหม
สามสี่วันที่แล้ว น้องพิมพ์บอกว่าเนี่ยคนรอบตัวหนูเป็นหมดเลยแม่แบบเพื่อนสนิทที่นั่งด้วยกันกินด้วยกันแล้วน้องพิมพ์ก็มีอาการเหมือนเจ็บเจ็บคอเขาบอกเขาเจ็บคอแต่งวดเนี้ยเขาไม่มีไข้ไม่มีอะไรเลยเขาเจ็บคอกับมีการอาการปวดหัวนิดหน่อยอย่างเดียวแล้วเราก็เลยซื้อที่ test ที่มันเป็น test ทั้งโควิดก็ได้เอ่อ flu A B ได้ซึ่งคราวที่แล้วที่เขาเป็นสายพันธุ์ A เมื่อเดือนกว่าแม่ก็ใช้อันเนี้ย test นะก็เจอแบบขึ้นขีดแบบชัดเจนรอบนี้ก็ซื้อแบบนั้นมา test อีก test ทุกวันเลยช่วงเนี้ยก็ไม่ยังไม่ขึ้นนะแล้วก็ไข้ก็ไม่มีแม่ก็เลยคิดว่าเขาอาจจะไม่ได้เป็น flu B หรอกเขาเขาเป็นภูมิแพ้อยู่แล้วไงเนี่ยช่วงเนี้ยฝนมันตกหนักทุกเย็นเนี่ยอากาศแย่อย่างเงี้ยเขาภูมิแพ้เขาจะกำเริบหรือเขาไปโดนฝนละอองฝนวันก่อน
หรือสะกดจิตตัวเอง
เออหรือสะกดจิตตัวเองว่าเพื่อนฉันป่วยฉันจะป่วยด้วยมีนะ
อ้าวเหมือนช่วงนั้นไงที่โควิดระบาดไง
ช่วงโควิดเออเวลาเรา
เห็นเพื่อนเป็นก็
คนนั้นเออ เราไปสัมผัสคนที่ติดโควิดมาปุ๊บเราจะมีอาการทันทีว่าอุ้ยเราเจ็บคอป่ะวะเฮ้ยเราครั่นเนื้อครั่นตัวอุ้ยเราปวดหัวเปล่าอะไรเงี้ยเหมือนพี่สาเนี่ยพี่สาจะเป็นหนักเลยถ้าใครใกล้ตัวเป็นโควิดนะพี่สาป่วยทันทีเลยอะแล้วแต่พี่สายังไม่เคยเป็นโควิดสักที
แต่น้ำพิมพ์ก็อยู่เรียนไปสองวันแล้วนะ
อ่าน้องพิมพ์ก็เลยต้องหยุดสังเกตอาการสองวันเพราะว่าเออในเมื่อสงสัยเราต้องอย่ามาเพราะอาจารย์เขาก็กลัวว่าช่วงนี้มันใกล้สอบไงอ่ะเลยวนมานี่มาถึงโรงเรียนแล้วที่บอกว่าป๊าแม่ต้องมาคือจะมาเอาหนังสือกับชีทน้องพิมพ์เพราะว่าตอนนี้กำลังจะสอบ final แล้วสอบพรุ่งนี้แล้วเนี่ย
คือจิ๋วไม่เคยจริงจังกับการสอบเท่าครั้งนี้มาก่อนใช่ไหม
ใช่ ปกติอะเซนซีเฟนนี่คือชิลมาก
แล้วก็เริ่มอยู่ปกติ
สอบแบบแค่ปีหนึ่งสอบแค่ครั้งเดียวตอนแบบสุดท้ายของปีเลย ครั้งนี้เราเพื่อนด้วยความเป็นเขาเรียกอะไรเอ่อวัฒนธรรมของโรงเรียนอะเพื่อน
วัฒนธรรมโรงเรียนไทย มันต้องมันต้องติวใช่ไหม
เพื่อนจะจริงจังในการติวสอบมาก เมื่อกี้แม่ก็บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวแม่จะไปโรงเรียนหนูนะไปเอาหนังสือ เธอกำลังนอนอ่าน science หน้าตาเหี่ยวแห้งบอกว่า พรุ่งนี้สอบ math กับ Eng ทำไมอ่าน science ก็ science มันยากอะแม่ math กับ Eng หนูได้แล้วหนูอ่าน science ก่อน
จิ๋วไม่เคยอ่านในโรงเรียนมาก่อนใช่ไหม
โอ้จริงจังไม่ต้องบอกเลยเขาอ่านของเขาเองแม่ก็ อืมโอเคนี่เดี๋ยวถึงโรงเรียนแล้วแม่ต้องบอกครูก่อนว่ามาถึงแล้วเพราะครูจะต้องเดินเอาหนังสือมาให้แม่ข้างหน้าไปรับมาแล้วเจออาจารย์อาจารย์บอกว่านี่มา นอกจากมีหนังสือที่จะใช้สอบชีทเชิ้ตมีขนม
เฮ้ยครูก็จับได้สิว่า
ครูจับได้ครูบอกว่าห้ามเอาขนมไปกินในห้องเรียนแล้วพิมพ์รู้ตัวตั้งแต่เช้าแล้วว่าแม่ถ้าครูไปหยิบมาครูไม่ได้เพื่อนหยิบแล้วครูหยิบเองครูต้องเจอขนมที่หนูซุกไว้ บอกว่าแต่ว่ามันก็อาจจะไม่เยอะแล้วก็มีพวกเศษเศษบอกเศษอะไร เศษเศษเศษขนมที่กินเราไม่ทิ้งใช่ไหมพี่บอกว่าใช่เมื่อกี้เลยอาจารย์พุนภาบอกว่ามีซองขนมที่กินเสร็จแล้วซุกเอาไว้เป็นเศษเศษเต็มแล้วครูก็เก็บไปทิ้งอ่ะเนี่ยเราดูดิเนี่ยอันเนี้ยมี ทั้งลูกอมมีนี้อีกช็อกโกแลตแล้วบอกว่าอย่างนี้ต้องโดนปรับยี่สิบบาทใช่ไหมคะครูบอกว่าเดี๋ยวเปิดเทอมมาจะมาจัดการปรับ <laughs> แล้วก็มีชีสนี่เมื่อกี้น้องพิมพ์เพิ่งไลน์มาบอกแม่มาให้เร็วๆหนูต้องรีบอ่านแล้วเพราะว่าเดี๋ยวไม่เดี๋ยวไม่ทัน
เป็นชีสเชดดาร์ชีสหรือมอสซาเรลล่าชีส
ฮะมอสซาเรลล่า เหนียวยืดไป
มีวิชาอะไรบ้างอะ
วิชา math กับ Eng เพราะว่าจะ math กับ Eng จะสอบพรุ่งนี้ส่วนวิชาอื่นครูไม่ได้หยิบกลับมาให้เพราะเดี๋ยวพรุ่งนี้พิมพ์ไปสอบให้พิมพ์ไปหยิบมาเองอืมครูก็บอกว่าเพื่อนๆก็ส่วนมากก็คือหายหายกลับมากันเกือบครบแล้วแต่ว่าก็มีบางคนวันนี้ไปปวดหัวตัวร้อนที่โรงเรียนก็ส่งกลับบ้านไปก็มีก็ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะยังไงงั้นรีบเอาไปให้เขาก่อนนะ เมื่อกี้นี้นะคะเราก็เอาชีสไปให้น้องพิมพ์แล้วแล้วก็มันจะเป็นชีสใบงานอะไรเงี้ยแล้วก็น้องพิมพ์ก็ทำอะไรอยู่รู้ไหมกำลังติวอยู่แบบเปิด iPad short note เขียนสรุป
จริงเหรอ
คือมันเป็นภาพที่เราไม่ได้เห็นแบบเนี้ย มันนานมาไม่เคยเห็นอะไม่ใช่ว่ามันนานอะกำลังติวใหญ่เลยตอนนี้ก็เลยจะเอาผลไม้ไปให้กินเพิ่มวิตามินซีอ่า สาลี่มีองุ่นมีลูกพลับของชอบของเขาแล้วติวไปทำอะไรไปรู้ป่ะมาร์กหน้า
ฮะ
มาร์กหน้า เปิดประตูเข้ามาหน้าตกใจ บอกว่ามาร์กหน้าทำไม บอกว่ามาร์กหน้าแบบแบบอะไรทำให้หน้าสะอาดสดชื่นอะไรไม่รู้บอกว่าหนูไม่ได้ไปไหนอยู่แต่ในบ้านไม่ต้องทำหน้าเนี่ยหน้าเนี่ยมันเป็นสิวใช่ไหมเราก็ไม่ต้องทำบอกว่าอันนี้มันไม่เป็นอันนี้มันเป็นแบบโน่นนี่อะไรก็ไม่รู้ของเขานะ
เดี๋ยวคลิปนี้แม่ไปถ่ายเด็กจิ๋วนะให้
ไม่ได้ถ่ายให้เขาเป็นส่วนตัวเออ
ให้เขามีส่วนตัว
บริการปอกเปลือกให้ด้วยนะ บริการทุกระดับประทับใจ เพราะว่าลูกสาวนั้นทั้งป่วยและติวอยู่ <laughs> แม่ก็เอาใจสุดฤทธิ์ อ่ะ เรียบร้อย เดี๋ยวจะไปเสิร์ฟเด็กนะคะ ตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลาสอบปลายภาคของเด็กๆส่วนใหญ่นะ มันจะมีน้อยโรงเรียนที่สอบเสร็จแล้ว อย่างเช่นโรงเรียนตาเนอะ แล้วแต่ว่าโรงเรียนส่วนใหญ่อย่างโรงเรียนของรัฐบาลหรือกทมอย่างของณัชชาพี่โชคอ่ะก็จะสอบอยู่เลย ฉะนั้นทุกคนก็ต้องดูแลรักษาสุขภาพให้ดีเลยนะคะ เม้นบอกกันหน่อย สอบเสร็จหรือยัง เป็นยังไงบ้าง มีไข้หวัดใหญ่ระบาดไหมในพื้นที่ของเราอะไรเงี้ย จะได้แบบอัปเดตให้รู้ๆกันว่าตรงไหนเขาเป็นยังไงนะคะ แต่ว่ากรุงเทพหลายโรงเรียนในไข้หวัดใหญ่ระบาด แล้วก็น้องพิมพ์เนี่ยสอบ เดี๋ยวสอบถึงอีกไม่กี่วันน่ะ สอบทั้งหมดสามวันแล้วก็จะปิดเทอมแล้วค่ะ น้องพิมพ์เนี่ยจะปิดแค่สิบวัน แต่เข้าใจว่าโรงเรียนกทมหรือรัฐบาลอย่างนัชชาพี่โชคเนี่ยหรือน้องๆหลายๆคนส่วนใหญ่จะปิดหนึ่งเดือนแล้วเปิดประมาณแบบหนึ่งพฤศจิกาเลยหรือเปล่า แต่น้องพิมพ์เนี่ยจะเปิดแบบสิบห้าตุลาค่ะ อ่า ใครปิดเทอมวันไหนเปิดเทอมวันไหนก็อัปเดตให้แม่รู้กันด้วยนะคะ บ๊ายบาย